สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มองโลกแบบวิกรมนั้นอยากจะนำทุกท่านนั้นไปพูดคุยเกี่ยวกับคำว่า Data Center ครับ Data Center นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอเมริกา แต่ด้วยนโยบายของรัฐบาลเกาหลีที่ส่งเสริมให้ลงทุน Data Center อย่างมหาศาลเลยทีเดียว จนกลายเป็นว่าเกาหลีวันนี้มี Data Center ดีที่สุดอันดับสามของโลกรองจากอเมริกาญี่ปุ่นเท่านั้นเอง การที่ลงทุน Data Center ด้วยเงินลงทุนมากมายแล้วก็กลายเป็นการลงทุนระดับชาติไปนั้นเป็นเพราะว่ารัฐบาลเกาหลีเข้าใจนะครับว่า Data Center จะเป็นศูนย์กลางข้อมูล จะเป็นศูนย์กลางของการศึกษาและศูนย์กลางของการวิจัยวิเคราะห์ ซึ่งคนเกาหลีสามารถที่จะอยู่ที่บ้าน แล้วสามารถที่จะทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่ด้วยการใช้ข้อมูลจากศูนย์กลางของ Data Center ครับ Data Center นั้นมีกำลังมีความสามารถในการจะให้ข้อมูลกับทุกๆคนใครก็แล้วแต่ที่มีพื้นฐานจากเกาหลีในเรื่องของความรู้การศึกษาที่ดีแล้วการที่ทุกคนนั้นสามารถจะทำงานในออฟฟิศหรือในบ้านนั้นมีค่าเท่ากันครับตรงนี้เป็นส่วนที่ทำให้คนเกาหลีวันนี้คิดค้นสินค้าใหม่ๆขึ้นมามากมายเหลือเกินวันนี้ Data Center มีความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาประเทศซึ่งสิบกว่าปีที่แล้วนั้นรัฐบาลเกาหลีก็ได้พัฒนาตรงนี้ขึ้นมานั่นก็คือเป็นสาเหตุนะครับในช่วง ห้า ปีถึง สิบ ปีที่แล้วเศรษฐกิจของเกาหลีนั้นมีการเติบโตด้วยเทคโนโลยีอันใหม่ด้วยนวัตกรรมอันใหม่แล้วก็ด้วยสินค้าใหม่ๆตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่ประเทศไทยนั้นควรจะต้องคิดควรจะต้องมาวางแผนกันปัจจุบันนั้นอมตะเองได้สร้างศูนย์ Data Center ขึ้นในอมตะนครนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับในอมตะนครก็จะกลายเป็นศูนย์ Data Center ที่อาจจะใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาคนี้เลยทีเดียวเรากำลังเชื่อนะครับว่าสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องมีนั้นก็คือการคิดค้นการวิจัยสินค้าใหม่ๆเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรามีสินค้าใหม่ๆทำขึ้นมานั้นก็สามารถที่จะมีสัดส่วนของตลาดได้เพิ่มขึ้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับตลาดครับ ถ้าตลาดนั้นเราไม่สามารถที่จะขยายหรือพัฒนาออกไปได้ แน่นอนครับการส่งออกของไทยนั้นก็ถือว่ายังต่ำมาก คงจะเห็นนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ มันขึ้นอยู่กับการวางแผน แล้วมันขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของผู้บริหารและผู้นำของประเทศนั่นเอง นั่นก็คือเรื่องราวของเกาหลีที่น่าสนใจสำหรับคนไทยทุกทุกคนที่จะก้าวไปสู่ข้างหน้าในอนาคต ในภูมิภาคของอาเซียนและโลกใบนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ เราจะคุยเรื่องเกาหลีต่อในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ